โอ้ยจะมันสำบายเนาะนี่แม่ กัดบ่ล่ะนี่
โอ้ย
บ่กัดดอก
บ่แน่แหล้ว
อืม อย่ากัดเด้อ ป๊าดพี่น้องอาหารเกิดมื้อนี้
ตัวน่ะ
ได้ไปเข้าห้อง
อาหารตะสะอ่อนเด้อมื้อนี้
ยำ ยำน้ำเลยแม่
ซอยจุจ้ะ
ยำน้ำขนาดนี้บี
เออ
ลาบ
เอาจุกันนั่นแก้วก็แล้วเหรอมีน่ะจุมันกันน่ะ
สดส ดจ้ะเอาเจ้าตีมาลอง
บ่ไก่พวกนั่นล่ะ
อืม
อืม
เจ้าของผู้ไทย
เดี๋ยวจะเสียบมันมาที
ของสดพี่น้อง
เออผู้แซ่บนะ
ไทยของน้ำบ่
เอิ้นว่าซอยจุ
อื้อ เอากับปากกระยำ
ไทยของน้ำบ่
อันนี้เป็น
น้ำหือเป็นไดว่าซั่น
ตับสดแล้วก็นี่เป็นแจ่ว
เสียบบ่เพียง
เออ
แจ่วขมเด้อพี่น้อง
อืม
แซ่บ
เอาซ่อนชุดมันกันน่ะ
นี่ก้อย สับมุนๆแล้วก็ก้อย
โอ้มากเลยเว้ย
ใส่พริกป่นใส่ข้าวคั่ว
มันนั่นมาทบเขาพอดีละพี่
เราคือมากินข้าวซะก่อน
มาให้เขาก็ไม่ได้ เออพอดีเองทบมาเขาพอดีเลย
มื้อนี้มีงานบุญพี่น้องบุญข้าวจี่ คันมีบุญก็ได้จั่งซี้แหละได้กินลาบ
บุญบ่ได้กินได้ทุกวันบ่
บ้านเฮาแม
ว้าย่
นคันบ่มีบุญบ่ได้กินเด้
โอ้มึงก็ได้กินคือเขา
อืม
เออ
ลาบก้อยนี่สิกินยามบุญ อันนี้บี บีสดๆเนาะ หรือบีผสม
จักดีสดบ่
อันนี้บีของแท้นี่
จักสิยังไงดี
โอ้ยคักแท้ๆ คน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  นี่พี่น้อง ที่มุงหลังคา เปลี่ยนหลังคาใหม่ มาแล้ว
เดี๋ยวมามีมุมละเอียดมัน
หลังคา อาจากนั้นก็ใส่เลือดลงไปจ้ะ อันนี้ก็เลือดสดๆเหมือนกัน
เอาเอาเอาเพียเอาเพียได้แก้วบ่ล่ะ
คันบ่ใส่เลือด คันบ่ใส่เลือดมันบ่แซ่บเด้อันนี้พี่น้อง
ไปอยู่เดะล่ะ
อืม นี่
ซุ่มไปเก็บ
คันกิน โอ้ โอ้เกือบผิดสูตรเจ้าเนาะดีตัวข้อยบ่นั่นเนาะเพิ่นบ่กินนั่น
เดี๋ยว ใบหอมบัวใส่นะครับ
อืมเพิ่นบ่กินเอ้า คือใส่ลงไป
เพิ่นบ่กินอันนี้ครับบ่กินลาบ
บ่อ๋อเพิ่นบ่กินลาบดิบ อ๋อก็ญ้อนเพิ่นบ่ทันใส่เนาะเพิ่นเข้าใจกันแนวนี้เนาะ บางคนก็บ่กินผักชีหอมพี่น้อง คักอีหลีล่ะ ใส่เลือด โอ้เพิ่นบ่กินผักชีหอม ซีฟู้ดแต่ว่าผักหอมเพิ่นกินอยู่แจ่วขมแล้วก็ใส่หอมเข้าไป อันนี้เพียคือบ่ใส่เพีย
ใส่อยู่
ใส่แล้วเนาะใส่บ่เบิดเอาลองกันนะเจ้าลองจะคำกันนะ
อันนี้ใส่เบิด มันขมบ่วะ
จ้าลองชิมกันนะบ่มักตับบ่อ๋อ
นั่นน่ะ
มันทากอกเราต้องนี่มันน่ะ
เป็นได
บ่ขมไปเลยวะ
เราได้ไหม
บ่ขมปานใดเติมขมเข้าไป นี่ เติมขมเข้าไปพี่น้อง
ยกขวดเราเนาะ
เอา
ฮะ
ยกขวดเราเนาะ
แล้วก็
บ่บ่บ่
จะคือโอ้เสียบจะได้เลยแบบนี้
ได้แล้วเนาะบัดเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้วอ่ะน้ำปลาจักหน่อยอ่ะตัดบัดพี่น้องถ้วยซ้ำก็มาแล้ว
อันนี้ใส่ข้าวปลาเขาเลยไม่ต้องเอาตั้งไว้สิ
เอาเอาเอาจิบเขาไปเข้าไปพอ
อ่ะ มาพี่น้องนำกันเด้
เอาแม่หลีเข้ามา
อมามาจ้าจ้าอ่ะมา
เอาไอ้นี่เขามาวันเนี่ยเอา